ได้ได้ได้ ได้อยู่ได้
ตายหมู
ได้ได้ได้
ไปหาที่ตลาด
อุ้ย
นี่มีตังค์ไหมแตงโมอ่ะ เอาแตงโมมาจอด ข้ามาขอซื้อหน่อย
ข้าวบานนี้ก็เป็นหน่วย
เอาเมื่อละหา บักโม่ไผเนาะ บักโม่ มีเงิน20 บาทเองไว้5 บาท ใส่มา เฮ้ยล่ะใส่มาเห็นแต่ดาบ ฮะเมื่อเดียว โอ้ยมากินกันจังหน่อย ผู้บาอาจารย์ได้กินได้แซ่บแน่ ไม่ได้เกลียดซีดอกลูกหลาน อันทำทุนนะสองหน่วย เดี๋ยวฝากไปดีกัน ผมหมายเงินหน่อยเนาะ เอาอีกวะ ใครก็เอา ใครก็เอาเนาะโอ้ยประมาณตบเล่งเลย ใครก็เอาข่าววะ
โอ้โหโอ้ย
อาทิตย์เข้าไปอาทิตย์ไป อาทิตย์ไป มามา
นี่เถียงไผอ้าย
เสียงใหญ่จัง นี่เราจะมา
พวกเขาดำ
แม่น
ขย้อนบ่ค่อยมีหญ้า
บ้าอีหยัง
อุ้ย คนละฟีลครับเขาหว่านเลย
เออหาม
ถ้าเราอีสาน
อ่ะจอดในร่มก่อน แสดงว่าเราอยู่
อู้ พี่กิต ไปดูอะไรนี่ โอ้ มาดูกบนะครับ
โอ้
อือหือ
มันขิงขากเว้ย
กบเลี้ยงแต่ยากเลย
หลายแห้ง ไม่กินได้หรอบ่นี่
โอ้ย
ได้
บ่
มันบ่อนุบาล
เอาปากมันเปิดเบิด แดง เปื้อนเบิด โอ้มันเลี้ยงใจอ่ะ พักบุกเลยเนาะ
ครับให้มัน
โอ้สลัดเนี่ย
นี่อนุบาล
หืม
อันนี้ลูกอ่อน
โอ้ เลี้ยงเป็นระบบเลยเนี่ย พี่กิตไม่สนใจไปเลี้ยงที่บ้าน
ไม่ไหวแมวมันเอาไปแดกหมด
ต้นนี้ใหญ่แล้วเว้ย
หืม
ต้นนี้ใหญ่แล้ว มาบางสองสามมือมันยังวันนั้นเดียวมันยังเป็นเอียงกันนะ
เป็นขาเป็นหางอยู่
ไม่เป็นลูกออสอยู่บ้านมันเป็นหางนะเป็นขาแม่น
มันเอาอย่างไรมันกิน
ต้นนี้หัวหานเด้
อาหารมา
หัวหานหน่อยๆ
โยนใส่น้ำหรือว่าโยนใส่
เดี๋ยวแต่ โอ้เต้นออกมาตายแล้ว
หางหาง
อนุบาลวะ
แล้วแค่ถึงว่าตอนนี้ไม่ไกลจะตาย
อืม
เออ
หมากัดชั่ว บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
คือผมอยากได้แบบเนี้ย แบบเนี้ยอยากได้แบบ
บ่ขี้ออกมาพี่เลย
ไม่มีวาสนาได้อยู่แบบนี้ ผมหิวข้าวเลย กินนาวงานเอ้นะธุรการเนาะ
บ่มากินผิด
กินซะ เสกฉันกินอยู่ศาลาเนาะฉันเนาะ
แม่นกินสลัดดีกว่า
ปิ่งเรามากินศาลาเลย โอเคป่ะ
ศาลาไหน
ศาลาห้องเราเนี่ยศิลปะ ได้ไงเอา เรามีโจทย์อยู่แค่นี้
โอ้จะไปหากุญแจมาได้บ่จะคือเก่งจ้ะ
ผมต้องทำยังไง
หมดติดวะครับ
บ่มีไม้แหก
อู้ของเรามันยังเอามาอยู่
ไม้แหกบ่มี ต้องไปปิ้งเอาถ่านไปปิ้ง
อ๋อ
ไม่
โรงเรียน
ติดแน่นอน
หลักสูตรลูกเสือใช่ไหมครับเนี่ย
สูตรลูกเสือครับ
แล้วเนี่ยผมเดินทางไปของเขา เป็นเลี้ยงขึ้นอย่างนะ กระดกเปล่ามันเลย
ไม่ได้พี่ ไปหาเนี่ยพันให้เขาเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาพี่ยกเข้ามาข้างใน
ไม่
มีแห้งแท้
เตอไปไหนครับ เขาเตอไปไหน
พ่อผมหุ้งไหววะ
ไปกินกาแฟครับ แล้วเอาทานตอนนั้นมาลงนี่ จัง โอ้มั่นใจครับว่าเราไปใส่
ไม่เอาแบบ
ขี้แตก
EP ก่อนนะ
อู้มันแตกนิดเดียวมึงที่ละ
เอา
เรียบร้อย
ห่อเลยห่อเลย
โอ้ยเฮ็ดหยังทัน
เพราะว่ามันตายมันไงายท้องมันบ่ตายตัวนี่วะนี่
ก็เทน้ำออกติล่ะ
แค่ห้ามออกอย่างมันตาย
ป้าคนบ่เห็นให้มันตายก่อนอย่า เทศตาก่อนน่ะบ่ล่ะ
ไหนตัวไหนจะตายเมื่อกี้
หืม เอาให้ตายนะพี่
พอเลือดมันข้างแล้วมันขาว โอ้ยตัวนี้ ไม่โดนดีครับผม
ถืออยู่บ่ถืออยู่บ่
ว่าเถอะว่าเถอะ
หมายถึงลมถือไหม
เอาให้มันแดงก่อนแดงๆเลย แดงๆเลย วันนี้เอาเกลือไปใส่
เอาใส่อีก
เขาบอกให้เอาเกลือ
เต็มเลย
ถ้าเกลือบ่ใส่น้ำไข่ใส่แป้งมันจะเป็นก้อนเลย
เอาก่อนที่คอหัวมันก็บอก สเปซสตาร์ก่อน เตะก็กระเด็นออก
วันนี้ ใส่แป้งยังเหรอ บอกอีนี้ คิดจะเป็นโจรอย่าใจอ่อน อีนี้ คิดจะเป็นโจรอย่าใจอ่อน
อืม อืม
ยีแตก
โอ้ย บ่ต้อง ที่ย่างอยู่คุยอังกฤษ ก่อน
อืม <laughs> โอ้ย
เขียวบ่เขียว
ใช่นะครับ ไอ้โต
ผมที่ไหนคนดักฟัง เดี๋ยวมา กินยาครับ กระเด็นเลยเจ็บ พี่ใจสั่งเรา โตตึง ซ้ายนะมึงกูซ้าย
เอ้าให้ปอบกู
มันบุรีคือ
ดิ้นดีบ่บ่ดิ้นอ้าว
บ่ดีเดี๋ยวออกหมด
มันต้องชุกกันเครื่องโตบนยังดิ้น เอาออกเอาออกบ่ดีว่า ฮะเอาออกดิมันสิดิ้นไง
แต่มันเต็นนะครับครับ
ครับผมแล้วนะครับ
เออ
หายใจอีกแล้ว
มันบ่เป็นหยังหรอก
ให้นอนสิไปเอา แก้วน้ำคู่ปะ เอาแก้วน้ำให้คู่นะใส่โคกตายกูตาย
มันจะดิ่นไหม
อ๋อคือขี่มอไซค์ไป
มันคือบ่แห้งนะ
เอามอเตอร์ไซค์นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปครับพี่ไป
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
บ่ครับ
ขวดหนึ่งน้ำแข็ง ไม่บอโอ้ย
เอาแก้วมานำได้
แข็งนะครับ
แก้วเด้อ แก้วสามโคกหนึ่ง
ไม่ครับ
ไม่กิน
ปลาเผาพี่กินแล้วพี่คะ
อ้าวทำไมขับรถหันหลังอ่ะ
ไปแล้วมา
โอ้ยนายมันบ่มี
จอดอยู่เก้าอี้นี่นี่นี่
ก็ได้
โอ้ดิ
เดี๋ยวจะเพิ่งให้เรามาก่อนเราอยู่แถวนี้
ต้องหันไหม โนมันมีจอดสองอันบ่อยู่หัน
โอ้
ข้าวบ่ดม
บ่ตัดแน่นี่
ฮะ
ข้าวเออแสดงว่าของข้าวอยู่นี่
มารับผิดชอบด้วย
เอาบ่
เออ รับผิดชอบด้วยพี่
ปอกกุ้งได้ไหม ไอ้ใส่เดี๋ยวบอลหรือว่าน้อง เดี๋ยวใส่น้องกุ้งน้องกุ้งปอกบักกุ้งให้ไอ้กินนะนะ วูเบอรีน เพิ่งรู้ว่าวูเบอรีนน่ะสามกีบเลย
ง่วนบอก
บ่
เล็บ
วูเบอรีน
โอ้
ชาวสามกีบด้วยน่ะ วูเบอรีนไหม ตัวดิ ตัวดิ
โอ้ย
ตู้เห็นมาครับ
มา
ไม่เห็น
เห็นอยู่เฮ้ย
ไปแล้ว
หมูเสายังเลยปิ่น
ปิ่นอีก
ปิ่นไปคอมเลยครับโอ้
อย่าไม่มึง
เกตเป้าจะแตกแล้วครับ
อ๋อไม่มีทางปันเอา ตัด
ขนาดท้ายไปไหนก็มันไม่ตุงเลยออกมาเลย จริง
ร้านนี้ยังมีตุง
ว้า
บ่เหลือ แต่ว่านี่เอาไปบ้านแล้ว เมียใส่ล็อกกุญแจไว้ตู้เซฟบ่เหลือบ่เหลือมากกว่านี้
อัดต่อกันนะต่อ
เมนูเที่ยง
บ่บ่บ่ ใช่วะ
มาขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
โอ้ย
กินอยู่นี่กินไปใส่ ไม่ไปใส่ อู้ยผักกระถินเลย
สักคำคำโตๆเดี๋ยว
โอ้ยพอพอ ว่าปากเนี่ย
เห็นไหมดู acting